โรงเรียนบ้านบัลลังก์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เก้าสิบสอง คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาลจำนวน ยี่สิบ คน และระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน เจ็ดสิบสอง คน เริ่มดำเนินโครงการโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกายเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมระยะเวลาในการดำเนินโครงการทั้งหมด ห้า เดือน ด้วยกระบวนการ สี่ ระยะดังนี้ หนึ่ง ระยะเตรียมการ สอง ระยะปฏิบัติการ สาม ระยะติดตามและประเมินผล สี่ ขยายผลเผยแพร่ และประชาสัมพันธ์ หนึ่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้ดำเนินการจัดประชุมชี้แจง การเข้าร่วมโครงการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย แก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา สอง จัดทำโครงการเพื่อเสนอขออนุมัติ สาม วางแผนการดำเนินงานตามขั้นตอน และแต่งตั้งคำสั่งมอบหมายหน้าที่ในการดำเนินโครงการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย สี่ จัดประชุมเพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับโรงเรียน ส่งเสริมกิจกรรมทางกายสำหรับผู้ปกครองและนักเรียน ห้า อบรมนักเรียนแกนนำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า หก นักเรียนสมัครเข้าร่วมก้าวท้าใจร้อยละหกสิบของจำนวนนักเรียนทั้งหมด เจ็ด ทดสอบสมรรถภาพและประเมินภาวะโภชนาการ ระยะปฏิบัติการ หนึ่ง นักเรียนปั่นจักรยานจากบ้านถึงโรงเรียน และปั่นจักรยานไปในสถานที่ต่างๆอย่างน้อยจำนวน ห้า นาทีทุกวัน สอง นักเรียนแกนนำ นำนักเรียนเต้นแอโรบิกหน้าเสาธง สาม นักเรียนทำกิจกรรมเพื่อเพิ่มความอ่อนตัวในห้องเรียนท้ายชั่วโมงเรียนจำนวน ห้า นาที กิจกรรมตอนกลางวัน หนึ่ง นักเรียนเล่นกีฬา ตามความถนัดและความสนใจ ที่โรงยิมและสนามเด็กเล่น จำนวน สิบห้า นาที ในเวลาพักกลางวัน สอง นักเรียนเรียนวิชาพละศึกษาที่โรงยิมในวันอังคาร วันพฤหัสจำนวน หนึ่ง ชั่วโมง สาม นักเรียนทำกิจกรรมกระโดดเชือก เพื่อสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ สี่ นักเรียนเล่นกีฬาที่ตนเองสนใจช่วงเวลาหลังเลิกเรียนจำนวน สามสิบ นาที ห้า นักเรียนเดินและปั่นจักรยานจากโรงเรียนถึงบ้านในตอนเย็นจำนวน ห้า นาที ระยะติดตามประเมินผล หนึ่ง ทดสอบสมรรถภาพทางกาย และวัดน้ำหนักส่วนสูงของนักเรียนครั้งที่ หนึ่ง เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง ดำเนินงานส่งเสริมกิจกรรมทางกายติดตามระหว่างการดำเนินงานโดยการรวบรวมร่องรอยข้อมูลบันทึกภาพและวิดีโอ สาม ทดสอบสมรรถภาพทางกาย และวัดน้ำหนักส่วนสูงของนักเรียนครั้งที่ สอง เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ นักเรียนส่งผลการออกกำลังกาย และการเล่นกีฬาผ่านเว็บไซต์ก้าวท้าใจ ขยายผลเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ หนึ่ง โรงเรียนบ้านบัลลังก์มีการประชาสัมพันธ์การสมัครเข้าร่วมโครงการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย สอง โรงเรียนบ้านบัลลังก์มีการประชาสัมพันธ์ประมวลภาพกิจกรรมการเข้าร่วมโครงการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย สาม โรงเรียนบ้านบัลลังก์มีการประชาสัมพันธ์การส่งเสริมการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเช่นโครงการกีฬาสี โครงการกีฬาต้นสังกัด และโครงการกีฬาจตุรมิตรเกม สี่ โรงเรียนบ้านบัลลังก์มีการประชุมผู้ปกครองเพื่อสรุปผล จากการดำเนินกิจกรรมทางกาย เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง ผลผลิต ผลลัพธ์ในการดำเนินโครงการที่ส่งผลต่อนักเรียน จากการเข้าร่วมโครงการส่งเสริมกิจกรรมทางกายนักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพจากกิจกรรมที่หลากหลาย ส่งผลให้นักเรียนมีผลการประเมินภาวะโภชนาการที่สูงขึ้น บทเรียนที่ได้รับ อุปสรรค ปัญหา หนึ่ง ปัญหาด้านการวางแผน และออกแบบกิจกรรมยังไม่ครอบคลุมกับการออกกำลังกาย ทั้ง สาม รูปแบบ จึงได้นำปัญหามาวิเคราะห์ และออกแบบกิจกรรมให้ดียิ่งขึ้น สอง ปัญหาด้านความแตกต่างระหว่างบุคคลในการเข้าร่วมกิจกรรม โรงเรียนได้ส่งเสริมกิจกรรมการออกกำลังกายทั้ง สาม รูปแบบให้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละคน และให้นักเรียนได้เลือกออกกำลังกายตามความถนัดและความสนใจ สาม ปัญหาด้านบุคลากรทางการศึกษา เนื่องจากไม่มีครูเอกสุขศึกษาและพละศึกษา จึงได้มอบหมายครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการส่งเสริมการจัดกิจกรรมทางกายที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มากที่สุด ปัจจัยแห่งความสำเร็จที่ส่งเสริมให้การดำเนินโครงการบรรลุเป้าหมาย ปัจจัยด้านบุคลากร โรงเรียนบ้านบัลลังก์เป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลเพื่อเข้าแข่งขันในระดับต่างๆ ได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารในการเข้าร่วมโครงการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ซึ่งเล็งเห็นถึงความสำคัญและประโยชน์ของการออกกำลังกาย และได้ดำเนินการมอบหมายให้ครูและบุคลากรทางการศึกษามีส่วนร่วมในการออกแบบกิจกรรม เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และมีการประชาสัมพันธ์อย่างชัดเจนและทั่วถึง ซึ่งส่งผลให้โครงการประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ สรุปบทเรียนที่ได้รับจากการดำเนินงานในโครงการ โรงเรียนบ้านบัลลังก์ได้พัฒนาผู้เรียนจากโครงการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย โดยมีการจัดกิจกรรมอย่างน้อย หกสิบ นาทีทุกวัน นักเรียนมีการเข้าร่วมกิจกรรมทางกาย ร่วมกันทั้ง สาม รูปแบบ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรง ความอดทนของกล้ามเนื้อ และการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความอ่อนตัวของร่างกาย นักเรียนเกิดความสนใจจากการดำเนินกิจกรรม ส่งผลให้นักเรียนลดพฤติกรรมการติดเกม และรักออกกำลังกายมากยิ่งขึ้น